สวัสดีครับ วันนี้ส่งงานนะครับเป็น r e v o นะครับเป็น 2021 นะครับ ติดตั้งอยู่แถวดอนหัวฬ่อนะครับ ลูกค้านัดหมายนะครับ เรามาดูงานติดตั้งนะครับ
มันจะดูใหญ่เลย
การเดินสายก็กล้องหน้านะครับ ก็จะเก็บไว้ตรงนี้พอดีนะครับ เห็นไหมครับ ไม่เกะกะสายตานะครับ ที่จุดบุหรี่นะครับ
เพราะว่าตัว
ไม่เสียบนะครับ ไม่เสียบกับที่จุดบุหรี่นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับจำตรงจากฟิวส์แท็บนะครับ ลูกค้า แล้วต่อมามาดูมุมมองจากแถว2นะครับ ว่ากล้องเป็นไงครับมุมมอง เห็นไหมครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ โดนความร้อนนะครับ ไม่หล่นไม่ร่วงนะครับ ตามขอบนะครับ ไม่มีรอยนิ้วมือนะครับสำหรับรถใหม่ๆนะครับ เราเก็บให้เรียบร้อยนะครับ แล้วกล้องหลังนะครับ ก็จะบันทึกออกไปด้านหลังแบบนี้นะครับ จะป้องกันได้นะครับ ไฟท้ายยางอะไหล่นะครับ ตัวกล้องบันทึกนะครับ ถ้ามีการเคลื่อนไหวหรือคนเดินผ่านนะครับ เนี่ยครับบันทึกขณะจอดนะครับ
ถ้าใส่ตัวน้ำมัน
นะครับ
มันสี
ด้านหลังเห็นหมดเลยนะครับ ด้านหลังนะครับ สนใจนะครับ ติดต่อทางเพจได้เลยนะครับ มีบริการติดตั้งถึงที่นะครับสวัสดีครับ